ใส่ไปเลย โอเคเดี๋ยวใส่หมูไปพร้อมกันเลย หม้อมันเล็กนะ ก็กระหล่ำก็น่าจะนิ่มแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวต้มก่อน ก็เอาเส้นแล้วแต่ชอบบางคนก็อยากกินกรอบๆก็ ไม่ต้องให้อันนั้นมากไง โอ้ไอ้น้ำ น้ำตรงนะใส่เส้นก่อนหมูแป๊บเดียวก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องมาฮะน้ำเดือดลงแป๊บเดียว โอเคโอ้ย เดี๋ยวใส่หมูไปเลยใส่หมูที่หลังเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหมูจะหดไง แต่ใส่ไปพร้อมเครื่องนั่นแหละ โอ้ยไอ้สีเส้นไม่เหมือนกันวะเนาะสองรส ใส่ไปเลยก็ได้หมูถ้าไม่เอามากินวันนี้เรียบร้อยเนี่ยนี่ล้างหลายรอบเหมือนกันนะอยู่ในตู้แบบ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะพอกินได้อยู่เดี๋ยวใส่เครื่องไปเครื่องเค็มๆกินได้อยู่แหละ แกะเครื่องใส่ก่อนนะแป๊บนึง เครื่องแบบตึงๆ ทำไมเดี๋ยวนี้ไอมันจับกล้องง่ายจังวะ เป็ดพะโล้อันนี้เครื่องอันนี้เครื่องน้ำตกเนาะรีบใส่นั่นแหละเครื่องบ